เมื่อคืนแม่ดูแล้วนกไม่ได้ดู ตอนนี้จนมากเก็บตังค์ ไว้กินข้าวแล้วก็อาศัยดูคลิปที่แฟนคลับส่งมาให้ดูบ้าง ตัวเองเข้าไปส่อง อะไรนะ TikTok นุกธนดลกับป๊ายปายโอริโอ้ ก็คือดี อะไรนุกผู้ชายมากกาดหล่อเอาจริงเหรอ โอเคเดี๋ยวไว้พูดกัน เอาใจสาวกนุกปายหน่อยเปิดเพลงของเขาหน่อยเพราะว่าเพลงเขาน่ารักมากเต้าฉลามเต้าวานไอ้เต้า มันเป็นดวงของปายจริงๆนะ เนาะจากเด็กพนักงานออฟฟิศเนี่ยเมือง คิดดู นั่นแหละความเป็นตัวปายเนี่ยทำให้เขาดังรู้ป่ะ ขอบคุณกานุกปายอีกรอบค่ะได้จ้ะนุกปายรอแป๊บนึงนะ แม่นุกปายเดี๋ยวถึงเวลาไลฟ์แล้วรอแม่เหรอนุกปายอัดวิดีโอแล้วกรุณาเอาไปโพสในช่องของตัวเองที่อยากโพสเลย <laughs> แท็กมาด้วยนะ ฟังนะครับแฟนคลับนุกปายฟัง รอบนี้ ก่อนที่จะไปดูไลฟ์สดของนุกปาย นะครับผม นะครับ ล่าสุด ข่าวด่วนมากข่าวใหญ่มากก็คือ ตอนนี้ นุกปายกำลัง เป็นผู้ต้องสงสัย นะครับผม และอาจจะตกเป็นจำเลย นะครับการขนค้าสัตว์ข้ามชาติ นะครับผม เพราะอะไรเพราะล่าสุดเนี่ยทางการจีนนะครับผมได้ส่งหนังสือ นะครับผมส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมายังสถานทูตในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าหมีแพนด้า ที่ประเทศจีนตอนนี้ไม่เหลือแล้วจ้ะ หมีแพนด้าที่ประเทศจีนไม่เหลือแล้วจ้ะตอนนี้ มาอยู่กับนุกปายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> ตกเป็นจำเลยในคดีทำให้หมีแพนด้าหลงรัก หรือเราเรียกสั้นๆว่าไอ้เต้าแพนด้าของนุกปาย หลงรักและพากันแห่มาอยู่ที่ประเทศไทยจ้ะ และยังคงกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกภาค ตอนนี้เลยบอกเลยว่าค่ายบ้านสิงห์มิวสิกนี่คือ ทำเรื่องเลย ทำเรื่องเจรจากับประเทศจีนเลยตอนนี้เด็กในประเทศจีนไม่มีหมีแพนด้าดูแล้วจ้า <laughs> พอใจหรือยัง พอใจก็กรุณาเอาคลิปบันทึกคลิปไปด้วยกูไม่พูดซ้ำแล้วนะ นุกปายเป็นอะไรกันคะนุกปาย เป็นว่าที่สามีภรรยากันจ้ะ จบ อ้าว นั่นแหละ <laughs> สงสารมีแพนด้า <laughs> รายงานครั้งแรกค่ะตอนนี้ตาดำมากเลยค่ะนุกปาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ทุกคนอันน่ามาแล้วหมีแพนด้า <laughs> สำหรับทุกคนที่เพิ่งมาติดตามผมใหม่ๆนะครับหรือว่าเพิ่งเห็นไลฟ์นี้แล้วก็เพิ่งมาติดตามนะครับก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ดีใจนะที่ทุกคนชื่นชอบในคอนเทนต์ที่เรานำเสนอนะครับผมขอลาไปก่อนนะเต้าแพนด้าถึงเวลาแล้วโอเคสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับคุณน้าทุกคนนะครับขอให้ enjoy กับการดูไลฟ์เจ้าไลฟ์ของนุ๊กปายนะครับ